สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับพี่กดช่อง NNK Channel ครับผมวันนี้นะพี่กดจะมาทำการ ประยุกต์นะครับผมโดยการติดขอบวงกบนะครับ
DIY
ขอบบานหน้าต่างใช่ครับผม
ครับ พี่กดจะ DIY นะครับ
บานหน้าต่างนะครับผมใส่กระจกเองทำเองนะครับผมคือ
บานหน้าต่างบานนี้ก็คือพี่กดเขาทำแล้วแต่ว่า
ใช่ครับ
ขอบมันไม่มีนะครับเพื่อจะใส่กระจกนะครับ
ใช่ไม่มีตัวรับจกครับไม่ตัวรับแผ่น
พี่กดจะเอาเหล็กอะไรครับมาทำครับผม
ใช่ เหล็กสี่หุ่นครับ
เหล็กกล่อง4หุ่นนะครับ
ครับผมเหล็กกล่องเล็กนะครับ เอามาตัดทำขอบนะครับผมทั้งนอกทั้งในเลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะสวยขนาดไหนครับครับผมก็หลังจากที่เราตัดเหล็กนะครับปาก45นะได้ขนาดแล้วนะผมเราก็จะมาเริ่มประกอบทีละชิ้นแล้วครับผม
นี่นะครับพี่กดทำการ ปะทำ45เหล็กนะครับเพื่อจะให้มันดูสวยงามนะครับ ไอ้ตัวนี้เราจะทำเป็นขอบ แล้วเวลาเราใส่กระจกแล้วมันจะไม่หลุดออกจากหน้าต่างนะครับ เหมือนบัง
ใช่ครับผมเป็นตัวกั้น
เหมือนกับบังกระจกไว้นะครับ หรือเรียกสวยๆก็กรอบนะครับผม
แต่อันนี้คือประหยัดนะครับ
นี่ DIY ครับผมประหยัดบานนี้ก็ตกไม่กี่บาทนะครับผม
ตกที่อยู่ที่100 200 บาท300 บาทครับ
ตีไป
สองบาน
200 บาทนะครับ
300 2 บาน
เอา2 บาน2 บาน300นะครับตกที่2 บาน300นะครับ แต่ถ้าเราไปเอากระจกบานเป็นบานกระจกนี่ก็ตก500หรือเป็นพันนะครับ2 บานนะครับ แต้ม3จุดก็พอนะครับนี่นะครับดันให้มันถึงแบบนี้นะครับแต้มหัวท้ายก็พอนะครับ3จุดนะครับ เดี๋ยวเราทำการเก็บสีพ่นสีก็
ถามว่าตัวเองรับงานนอกสถานที่ไหม
นี่นะครับพี่กดก็ทำการเชื่อม3จุดนี่ก็อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะได้หน้ากรอบ เวลาเราใส่กระจกไปแล้ว มันจะไม่หลุดออกมาข้างนอกครับแล้วมันก็จะดูสวยงามด้วยครับ นี่นะครับ ข้างในเราไม่ต้องเชื่อมนะครับ นี่นะครับ พี่กดก็ทำการเชื่อมไปแล้ว เดี๋ยวเราจะแต่ง
เดี๋ยวแต่งเลยครับผม
เกียร์แต่งรอบนะครับแล้วข้างในนี่พี่กดจะใช้ เหล็กกล่องแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เพื่อจะใส่ข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่เราจะไม่เชื่อมนะครับ
เราจะเจาะรูครับ
เราจะใช้เกลียวปล่อย ยึดเอานะครับเราใส่กระจกไปแล้วแล้วใช้เกลียวปล่อยยึดเอา
ใช่ครับผม บานข้างในนะครับผมเราจะใช้วิธีการตัดเหล็กนะครับทำเป็นกรอบเหมือนบานข้างในตัวหนึ่งแล้วก็เชื่อมเลยนะครับแล้วก็
ใช้เหล็กกล่อง แบบนี้ใช่ไหมครับแบบเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่สี่หุ่นนะครับ ทำเหมือนเป็นบานอีกตัวหนึ่งเพื่อประกบเข้าไป และทาบเจาะรูนะครับผมก็จะเป็นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ ครับผมหลังจากเนี้ยครับผมก็เราทำกรอบหลังเสร็จแล้วนะครับผมนี่คือกรอบหน้าที่
อันนี้พี่กดเขาทำเป็นกรอบเลยนะครับกระจกมาใส่
ใช่ครับผม
แล้ว พี่กดก็จะเอากรอบวางทับไปเลยนะครับ
ใช่ครับผมก่อนวางเราก็จะยิงซิลิโคนนำนะครับผม
เดี๋ยวไปดูวิธีการใส่กระจกนะครับ EP ต่อไปนะครับผม อันนี้ทำกรอบไว้ก่อนนะครับ
นะครับ นี่นะครับ
แล้วตรงนี้เราจะยึดด้วยสกรู
ใช่ครับ
ยึดสกรูไว้นะครับ4ตัวก็พอแล้วนะครับ
ใช่ครับผม ก็ครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่อง NNKChannel นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณตากล้องด้วยนะครับผมในช่อง
ช่างไม่ DIY ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับบาย